ฮอดอยู่บ่เซบังนวด
ลงชิ้นนั้นวะ
เออ ฮอดอยู่หรอวะคันแม่นมันหัวนะ คันแม่นมันซึมนะ
ได้
เอาแกนเด้อ รถยางสอด ก็จะฮอดเซบังนวลก็อีกประมาณ33หลัก มันอ่อน
ไอ้แข็งกว่า
มันอ่อนซื่อเนาะแม่นบ่ เออ
เพราะว่า
ฮะ พอ ทางหน้าบ่เป็นหยังเนาะ เท่าใด
เติมต้องซื้อ
โอ้ขอบใจขอบใจ เติมลงฟรี อึบอึบอึบ ไปครับบัดนี้เดินทางออกจาก ท่าปางทองครับเมืองสุดท้ายของสะหวันนะเขตครับ ก็จะเดินทางเข้าสู่สามแยกเซบังนวลแล้วก็เข้าสู่คงเซโดนแล้วก็พุ่นละครับเข้าสู่ปากเซครับลาวใต้ครับแขวงจำปาสักสป.ลาวครับ เอาคาเลขมาคาเลขมา
เอาไปแหลกบอกว่า
มาเอาคาเลขไอ้นี่
จะกลับบ้านเพื่อนก่อน
<laughs>
ไปทางไปหอดเลยเว้ยมันกำลังรอตา
เออ มึงมีอันนี้บ่นี่
มีเออ ส่งใหม่กูเซ็กเลยกูเซ็ก
เอามาเอามาค่าเลขฮะ <laughs>
เช็คเลยกบมั้ย
เฮ้ย
เอาไหมแม่มัน
บ่ไก่เลยเนาะ
เรายันเราว่าแต่งแน่กล่องพี่เต๋อเจ้าหัน
ฮะ เอ๋
ยันแบบเดี๋ยวมันนาสดเลยยังง่ายกับเจ้าหันนะ
โอ้ยงามปานนี้ล่ะเจ้าสิเอาขาวปานใดเจ้าแย่งเบิ่งนี่ แย่งเบิ่งนี่
โอ้ยเจ้าก็ได้ถูกดิ้นไปหาซ้อนหนาเขา
<laughs> ขาวบ่คือคนแหละ
บ่เอาบ่เลขไทยบ่ซื้อบ่มื้อนี้ซื้อไทยผู้สาว
งามบ่คือคน บ่สิเมื่อไทยแล้วบ่ซื้อดอก
สื่อใส่แน่สื่อใส่แน่
สิหนีปะล่ะมาแวะล่ำลาสาวท่าปางทองครับนี่สิหนีปะล่ะเอ้าทั้งหุ่นอวยเลยสิมาเลย <laughs> โอ้สาวบ้านนี่หลายเว้ยเนาะหลายอยู่เด้สาวลูกหนึ่งลูกสอง
คันนี้มีลูกเด้
ฮะ
คันนี้มีลูก
มีแต่ผัว
พัวก็ไม่มาเห็น
ผัวสอง
โอ้ยก็คนไม่ได้พัวชอบ
<laughs> ผัวซ้ายผัวขวาเด้
โอ้ใครอยากได้ยืมเป็นเนาะออกของแม่ว่าแต่ประเทศนี้ยังเด้มีแต่คันหาเงิน
<laughs> เออ ผู้หนึ่งหุงข้าวผู้หนึ่งล้างถ้วย
เรียกสิออก
นี่
ผู้หนึ่งหาเงิน พอได้ยิ้มพอได้มีแฮงมัน
มือกินให้ผู้สาวคะแนนเหรอ
คันถือข่อยสิมาเอาแนวใด
โอ้
โอ้ยโอนให้ก็ได้
จะมาอยู่มัน
ป๊า ดพู้
ถ้าถือให้ผู้สาวกินเบียร์เลย
บ่ได้ยาก
ลงปากเซเมื่อคืนนี่ให้เมื่อวานนี่ให้ยังบ่ถือฮะ
โอนให้ก็ได้โอนให้ก็ได้ โอนให้ก็ได้เขาจะซื้อเขาแต่จะซื้อซอยเด่น
สิโอนทางใด
เอาเหล็กไปสองบัญชีเนาะ
เนาะ
มันทันสมัยเดี๋ยวนี้
คือดีแต่ว่า ลองมึงว่าวะ
หรือว่าสิจงแบบใบสนีว่าจดหมาย
ไม่บัดหาโชคดีไว้ฮะ นี่เลขรถข่อยนี่เห็นบ่ข้างหน้านี่
นั่นดิ 60เลข
จับไปบ่ 6006นี่ ตัวละ10,000 10,000เดี๋ยวเท่าไหร่วะ
06 4,800,000
800,000 โอ้ 800,000 ก็เอา
พอดีแล้วคนละครึ่ง
บ่ให้
เบี้ยล่างหนึ่งกับใครได้บ่หายกัน
ยังก็
ว่าสิบ่ซื้อก็ได้เอ้า
066
6006
ตัวได้ซื้อจนได้ มันสิปิวนี่ นี่ให้ทิปเหนียว
อ้าวขอบคุณขอบใจไอ้
พอได้เลี้ยงขนมลูก
ให้ใบใหญ่เดียวเนาะ
<laughs>
ใบใหญ่ว่าให้ใบดิ
ให้พ่อเจ้าได้ยิ้มใส่กล้องข่อยซื่อนะ ไม่ใหญ่จอย เจ้าซื้อหยังก็ข่อยลืมชื่อเจ้าละ
มี
ฮะ
มีไม่ได้จอยได้หนับดำยังมีน้ำมีนวลอยู่เด้อ
มี เฟื่อน <laughs> อันนี้ซื้อหยังก็ ลืมซื้อแล้วล่ะ
ปอลอ
ฮะ
ปอลอ
ปอลอฮันเด พูดนั่นเด
น้ำเจน้ำ
สาวน้ำ
เจน้ำ
เจ เจก
เอานี่เอาไว้
เออกระถือไปเอาเลยได้เออ
ห่วยเอาแนวใดคันถือก
คนละครึ่ง
เอาไว้โอนเนาะ
เข้าไปกินเบียร์เลยเว้ย
โอนได้โอนได้
ลังหนึ่ง
คันถือกเดี๋ยวค่อยถ่ายไว้จดเลขบัญชีเขาไว้
อ่า
<laughs>
มันโผล่ไว้เลยเนาะ
จดไปเลยคันถือกนี่โอนเลย
อะยัง
บัญชีไทยเด้
ได้มันจะ
314 037
314
จากเงินเฮงไปจากเบิ้งเด็กก็
037
9102
91
83เลยแบบนี้เว้ยจากเด็กเฮงไปยัง
02 เปิดบ่
314 037 9102กรุงไทย
กรุงไทย
ธนาคารกรุงไทย
นำซื้อแม่เหล็กเงินเราหายนี่นะ
กรุงไทย
ถือแท้ๆเจ้าเจอไว้เลย ถ้า
มาได้200,000
มันถือ
เรียกว่า
400,000แบ่งพวกเจ้าเด้อ400,000ให้ข่อย400,000พวกเจ้า 400,000 เออ
จะเออแม่นโอเคแล้วว่าให้หักพวกเรา400,000แล้วอ่ะ
ไม่ได้ถ่ายไว้ใช่ไหม
โอเคทายไปอยู่ ไปดิ
จะว่าเด้อไปสิซีพี่พยานใส่กัน
ไปไม่ใช่จอยบายบายไปแล้ววันนี้ <laughs> ไปอีหลีได้ดิ
ไป
บายบายเนี่ย
เดินทางปลอดภัยโชคดี
ต้องสั่นแม่สาวท่าปางทองนี่ครับอัธยาศัยดีครับ
หาเงินหาคำเฮงๆรวยๆเฮงๆ
บายบาย
ไปเด้อเจ้าน้ำ
รวยๆตลอดกาล
ไป
บาย
<laughs> ชักเจ๋ยังดอก
นำเลขลูกได้เถอะ
แน่นอนไปครับวันนี้ ไปกันต่อเข้าสู่ปากเซ่อีกไกลครับจักสิฮอดไสแล้วครับเดี๋ยวก็ตัดเป็นตอนตัดเป็น EP ไป
น้อย
ปากเซ่129กิโลนครหลวงเวียงจันทน์54กิโล เลี้ยวขวาไปสวรรค์ครับเลี้ยวซ้ายไปปากเซ่ เราจะเลี้ยวซ้ายครับ สำหรับสามแยกนี่ก็คือ เซนวนครับ โอ้ เซนวนหรือที่เขาเรียกว่าเซบังนวลครับวะ แต่คนในพื้นที่เขาจะบอกว่า เซนวนครับปตท.ครับปตท.ปตท.หน้าปง เติมน้ำมันแล้วครับเต็มถัง 60,000 ครับประมาณ120 บาท ปากเซ่ตรงไปสารวัตรเลี้ยวซ้ายครับอีก70 ลักครับฮอดปากเซ่ ตอนนี้เขาก็ฮอดหน้าปงแล้วครับหน้าปงก็คือปิ้งไก่หน้าปง ก็เป็นอีกจุดหนึ่งหม่องหนึ่งที่เป็นหม่องพักรถครับ มาแต่ไต่มาแต่เวียงมาแต่สวรรค์ก็ต้องได้พักอยู่นี่ครับ เป็นจุดพักรถปิ้งไก่หน้าปง โอ้นี่รถไทยตัวเนี่ยแต่กาฬสินธุ์ รถไทยครับบอกครับมีทหารปิ้งไก่เต็มเลยครับ แวะกินข้าวกินน้ำครับอันนี้น่าจะเป็นพวก เพิ่นมาเที่ยวครับทัวริงเพิ่นมาเที่ยว ยินดีต้อนรับสู่นครปากเซ่ครับอันนี้ ฮอดแล้วครับ ฝั่งขวานี่ก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับนี่ฝั่งขวานี่ แม่น้ำโขง ตรงหน้าก็จะไป ศาลหลักเมืองปากเซ่ครับ นี่ครับศาลหลักเมืองปากเซ่ ตึ๊ด หอหลักเมืองครับ สาธุเวลามีสุขมีไส้เดินทางปลอดภัย ให้มิตรมิตรสหายมากมาย ศัตรูอย่าให้มีเข้ามาใกล้ สาธุ หาที่พักก่อนครับวันนี้ฮอดแล้วครับเมืองปากเซ่ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นครับการเริ่มต้นเที่ยวลาวใต้ครับ แขวงแรกของแขวงจำปา มาฮอดปากเซ่แล้วครับวันนี้ ก็เอาของไปไว้เรียบร้อยครับเอาของไปไว้ที่พักอย่างเรียบร้อยครับนี่ มาหา คนปากเซ่ <laughs> จอดใส่รถบัดนี้ สวัสดีครับคำแสงบ้านหน้าครับ ทางล่างพุ่นบ่
สบายดี
จอดทางหน้าเลยบ่ได้บ่
จอด
<laughs>
น่าจะจอดได้
เฮ้ยจอดนำมีหมู่เด้อเถอะเว้ย
จอดนี่ก็ได้
แม่นบ่
จอดเล่นๆกับเขาก็ได้หาบ่อนห่มจอด
เออเดี๋ยวจอดกับเขานี่ละซั่น เฮ้ยเอาถื
ไปทางใดอีกเนาะวันนี้เนาะ
อกล้องถือกล้องถือกล้อง
สบายดีเด้อ สิไปทางใดอีกเนาะวันนี้เนาะ สายลุย ลุยตลอดพี่น้อง ไปตลอดลุยตลอด
ว่าสิมาเลาะลาวใต้ให้ครบ4แขวง
<laughs> อีหลีบ่
เออ
วางแผนบ่นี่
ฮะ
วางแผนอีหลีบ่
แม่นอีหลีไปมันสุดชายแดนสุดชายแดนสุดชายแดนจบเลยนะ
แผนตรงกันอยู่นี่ก็เลาะสิเลาะสีแข็งนี่แต่ว่าบ่าวสุกว่าสะลอก่อนเพิ่นสิจัดวันเกิดประมาณวัน มื้อมื้อฮื้อนี่เพิ่นสิหาแม่นวันเกิดเพิ่นเพิ่นก็
ว่าอยู่
เพิ่นว่าจัดวันเกิดแล้วจังสิพากัน ทั่วสีแขวงภาคใต้เพิ่นว่า
ไปพร้อมกันเลย
แสดงว่า แผนตรงกันแต่ว่า
มือบ่ตรงกัน
มือบ่ตรงกันอ้ายเพิ่นว่า บ่าวสุกเพิ่น
ไปดักจึก เอาจึงขึ้นดักจึกสารวัตรเสกองอัตตปือน้ำไฟหยังพวกนี้นะ
คือกันนั่นแหละ เพราะว่าพวกน้องไปทางเหนือไปเบิดแล้วนะยังแต่สีแขวงภาคใต้มันบ่ทันได้เข้าในแผนนะ ก็เลยวางแผนใหม่
มันสิเลทหาไปพร้อมกันบ่ เขาให้ถ่ายอยู่บ่ข้างในเขาให้ถ่ายอยู่บ่ข้างในเอาเหรอ
ฮะ ถ่ายได้สบาย แต่ว่าบ่ได้ลิขสิทธิ์ก็
เหรอ
หลีกเอา
แน่นอนแล้ว
บ่มีเพลง
ตึงตังตึงตังเลย อู้หาไงเลยผมเคยมามือแรกคือกันครับปากเซ่ครับ เขาห้องว่าหยังเกาะ
แฟน10 ม
แฟน10หม้อ
ก็ว่าอยู่บอกให้มาหาอยู่แฟน
แฟน 10 ประถมแฟน10ประถมบ่มีบ่
ม มีแต่ม
<laughs> นี่แต่บ่
สาวหลายๆแถว
บ่แคมของบ่ เจ้าเด้ล่ะ
ไปบ่ตะแลง
เฮ้ยเดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นเนาะ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวสิเลี้ยงน้ำ <laughs> โอ้กินผู้เดียวเว้ยคำแสงบ่กินนำเว้ย ได้วัดบ่เรื่องเลย
ไปวัด
ติดกันได้นี่มาอยู่ใกล้กันให้เจ็บคอกันเลย
เป็นนั่นนี่เป็น กินมะม่วง
โอ้
แล้วก็ลงท้อง
โอ้ ลงท้องนี่หมายความว่าหยังวะ
แต่ว่า
มาเด้อครับกินข้าวนำกัน จากฮ้อนๆมาครับเข้าป่าเข้าดงมาอยู่บ้านนอกบ้านนาอยู่ดีๆมาเข้าห้างครับปากเซ
เย็นเฉยเนาะ
เย็นเซ่ย
สอดปุ่นสอดผีพี่น้องเอ้ย
<laughs> มาจากขมวนเลยนี่
มาเพราะคิดว่าคามาบ่แม่นบ่
บ่แล้วมาจากขมวน
อ้าว มาแล้วเมื่อคืนนี้พักอยู่ไส
ก็อยู่ท่าปางทอง
ท่าปางทองอยู่แขวงใด
แขวงสะหวันนะเขต เอาแข็ง เอาแข็ง อันนี้แซ่บด้วยนะ
ใส่ใจลายพวก
อุ้ยว่าในใจของเรา กินแล้วไปเลยได้บ้าง
เขาแข็งเด้อ
ว่าดูเถอะเนาะ สบายดีเด้อ FC นาย
บอก
ครับ อยากถามว่าอันเพิ่นซื้อมาม่าลุแท้ตั้งแต่เข้าไปทั่ว18แขวงเนาะ นับเทื่อจนว่าอยากได้เพิ่นมาเที่ยวมา
แม่นสามเทื่อแล้วบ่
แม่นบ่แต่เฮาไปอยู่ปุ่นหลายเทื่อนะ
แม่นสามสี่เทื่อละมั้งตั้งแต่เฮาไปทัวร์เริ่มทัวร์18แขวงแล้วก็เพิ่นก็ไปพ้อกันอยู่ คำม่วนเนาะ
เออ
อยู่ท่าแขกอยู่คำม่วน
แต่ก็
แล้วเพิ่นก็เมื่อเลยเทื่อนึง
เมื่อแล้วก็มาใหม่อีก
ก็มาใหม่อีกแล้วก็เมื่ออีก
เฮาไป
สามเทื่อสามหรือสี่นี่แหละ
ว่ามันมาอยู่เดียว อยากสิเว้าพื้นนะพี่น้อง
เราแบบติดใจแบบ
ใจเมืองลาวอ่ะ
แม่น มักในการ ธรรมชาติไงคนกลุ่ม
มักอีหยังอันในประเทศลาวซึ่งมามักกระดอกกระเดียด
มักผู้สาว
เอาแล้ว
มักผู้สาว
มักแถวใด
เอ้านี่แหละแถวปากเซ่แหละปากเซ่
บ่ สมพอแล้ว
ลงหัก
สาว
ลงหักสาวปากเซ่
เฮาอยู่พุ่นหั่นน่ะเพิ่นเที่ยวมาปากเซเท่าใดเทื่อเนาะ
อืม
สิบ่สองสามเทื่อแล้วบ่แต่
ว่าแหละ
ไปพ้อกันอยู่ยมราช
แม่นบ่ บ่นะอากามาได้นี่ตั้งแต่พุ่นบ่ได้มาโดนแล้วเด้
เบิ่งนั่นนี่เฮาอยู่เวียงจันทน์นี่เพิ่นก็โทรมาว่าเพิ่นมาปากเซผู้เดียวเพิ่น
บ่ได้มา
มา
โอ้มาอยู่
ไปอันนครพระเพ็งหั่น
เออมาอยู่
เออยังสิว่าบ่ได้มา
เทื่อที่สามเด้อซั่นสามเทื่อตัวนี้เด้อ
สามสี่เทื่อ
เฮ้ย
หรือว่าอยู่ยาวแต่หรือว่าอยู่ยาวแต่พุ่นบ่
บ่ได้มาบ่ได้มาบ่ได้มา
ฮะ เขาไปคอนพะเพ็งผู้เดียวนะไปดอนเดชผู้เดียวนะ
ว่า
อันนี้ก็มาแต่คำม่วนมาแต่สวรรค์พุ่นเลย
เขาจะแบะซาโดดาบ่
ความขมวล
หาอยู่พุ่น
ตอนกลับว่า สิไปแวะน้องโดล่าอยู่ บ่ได้แวะซ้ำ
ก็บ่แบบ
โอ้โมแบบกลับยากฮอดอยู่สวรรค์เลยนะ
ว่าสิแวะมันค่ำมันค่ำแน่
ย้านมันค่ำ ก็มันก็สิค่ำๆแหน่ฮอดคำม่วน
นี่ก็บ่ได้แวะกัน
บ่
มันเป็นไข่ เลยบ่แวะ
คันแวะมันก็
มันไข่เบิดเทื่อ เท่าใดก็ บ่
อยากอีกแล้วอยากอีกแล้ว เออ
ซุ่มนี่
อยากมาจักคนละนี่
จักพันก่อน
ยังบ่ทันได้หยอกไผเลย
30
ให้
30,000 30,000
10
จิบเลย
บ่ได้
<laughs> ให้พี่อยู่ได้มืออยู่
20 30
นำ29บ่ได้บ่
<laughs>
ขอบใจเด้อ
โดยบ่เก็บไปนำบ่ดิ เก็บไปนำแหน่นี่ เอา นี่ จาก
ผู้สาวก็
ท่าปางทองครับมาหยอกสาวปากเซครับล่าสาวท่าปางทองมาหยอกสาวปากเซ
ว่าเดี๋ยวเหงามาแต่พุ่นเลย
พูดเหลือทายยาวมาเลย เบิดมือได้คลิปเดียวนี่แหละ
ก็ยังดีอยู่
<laughs> ครับพอคำแสงกับน้องรัฐครับ พอได้ค่าเข้า
ถ้ารถไก่ไปไสบ่ได้
เดี๋ยวตะแลงสิพาไปหยอกสาว
เจ้าไข่แต่เพิ่น
ถ้าเบิ่งคลิปใหม่เนาะหยอกสาวเนาะแหม
สาวนักเรียนเนาะ
เจ้าไข่แล้วบ่
เอ็นผู้สาวเศร้าไข่ด้วยวะ
เจ้าไข่แล้วบ่
ก็ให้มันสวงมันอยากให้มันสวงให้มันชื่นนะ
เอ
เอ้ยบ่เข้าโป๊ก
ไป
อ
หั่นนะ
เห็นผู้
เอ้ย
แน่
สาวมันก็สวงเนาะ
ว่าอยากให้จะเป็นเด้ว่าซั่น
เออ
เปลี่ยนอิหยังที่มันเจริญหูเจริญตาเราก็แบบมีแรงขึ้น
มา
เขาปลุกมากินข้าวกินน้ำกินยา
เห็นแต่แนวเก่าๆมันก็สิเหงาสิมันก็สิเหงาสิเมื่อยสิเบื่อสิไข้ไปหั้นแหล้วเนาะ คือไก่เหงาแหล้วมันอยู่แต่ในรกในกรงเลยเนาะ
แม่จะไปเขาเศร้า
โอ้ยนี่มันเขาปลุกกินข้าวกินยาหั่น
<laughs>
เฮ้ยหายกะโหลก
ถูกใจแต่คุณเพิ่นยิ้ม
แล้วก็เขินเนาะ
เออ
มื้อแลงไปเองบ่มีแรงหยอกสาวใด
มื้อแลงไปหยอกสาวซุมื้อไปบ่เป็นล่ะเบิดมุกสิหยอกล่ะ เบิดแนวสิหยอกล่ะ
เนี่ยขาอยู่แคมป์ของมีแต่ผู้งาม
เออ แม่นบ่เอ้ยเดี๋ยวถ้าติดตามชมครับมื้อแลงครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวมื้อแลงอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวจะพา
เดี๋ยวตะแลง
คำแสงน้องเอ้ยคำแสงกับน้องรัฐสิพาไปหยอกผู้สาว
ไปสองคนไอ้น้องจำแล้ว
แม่
สิไปโรงหมอนี่
อีหลีบ่
ก็ไป
<laughs> แน่
อีหลีบ่นี่
เออ
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อนโอ้ย <laughs> บ๊ายบายเอ้ยเก่งเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ บ๊ายบายเบิ้งบ๊ายบาย
<laughs> อันงงเลยไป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 เมื่อเออเออเออไปละเอ้าเพิ่มแป๊บเดียวเว้ยบ่าวสุกมากินเบิดเลยแม่น
โอ้
กระดอกกระเดีย
บ่แม่นข้อยกินเลย
มาทางใด
สบายดีสวัสดีครับ FC บ่าวนาย
ตัดคลิปแป๊บเดียวหนึ่งมา
ไหนมาพ้อกันอีกแล้ว
เบิดเลย พ้อกันอีกแล้ว
บ่อยากพ้อซ้ำน
เอาพอแล้วก็
บ่ได้อยากพ้อปานใดดอก
ะเพิ่นโทรนำเอาว่าซั่น
<laughs> อยากพ้อคนปากเซ่เด้ซะมาเดินทางสะพัดสะพอยมาผู้เดียวก็อยากพ้อพี่พ้อน้องตัวเนาะ
แม่นซะบ่ อยากพ้อน้องซะบ่แม่นอยากพ้อคนอื่นบ่จัก
เออ เออคนอื่นก็อยากพ้ออยู่มันก็อยู่ในใจนี่ล่ะ
โอ้ย พี่นายมาเลาะลาวอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้สิไปไสคลิปนี้
คลิปนี้ก็พอแล้วเห็นหน้าเจ้าก็ปิดคลิปละ
โอ้ยเอาขึ้นหน้าปกใหญ่ๆเด้อ ล่าสุดคนนี้จักมื้อไปเล่นบ้านเด้อพี่นายให้พี่นายไปเล่นเพราะว่าปลาอยู่หนองยังอยู่
ว่าสินั้น ได้มีโอกาสไปอยู่ โอ้คักละ
ไปช่วงเกี่ยวข้าวก็ได้คือกันเพราะว่า
ปลามันเนาะ
สิได้ให้พี่นายเกี่ยวข้าวซอย
ข้าวไหม้ปลามันโอ้ยแล้วแล้วอีพ่อเอ้ยไป
<laughs> เกี่ยวเป็นอยู่บ่เป็นแน่เนาะ
เป็นหน่อยหนึ่ง
โอ้ย
เป็นหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวสิพาม่วนแล้วนะไปบ้านนะ
หาปลาขอนปิ้งปลาเนาะข้าวปลามันพอดีช่วงนั้นน่ะ
เดี๋ยวสิชวนอ้ายแสงไป ไปนอนพุ่นจัก 4-5 คืนก็ได้
โอ้คักเลยมันก็บ่ได้ไกลเด้ล่ะ
บ่ได้ไกลจากนี้ไปปากเซ 50 กิโลแป๊บเดียว
เอ้าขี่รถปื๊ดไปปื๊ดมาเนี่ย 40กว่าที่50โล
4-5
บ่ได้ไกลปานใดไปมาได้สะดวกสบาย
แม่นแต่ว่าคนบ่เคยไปก็สิว่าไกลบ่จัก
แม่นคนบ่เคยเขาบ่เคยเที่ยวบ่เคยขี่นะ
แม่นแต่น้อง
คือเฮาขี่มาเอ้าก็บ่ได้ไกลปากเซนี่บ่าวะ
แม่นบ่ไกล
ไปบ่สุกมาแล้วครับวันนี้ปิดคลิปครับบ่มีหยังดอกส่ำนี้ล่ะคลิปเฮา
มาเปิดอยู่เด้อ
มิตรภาพการเดินทางครับส่ำนี้ล่ะ
เออ
เอ้าหมวกก็ลืมถ้าไปส่งอย่างไรเนี่ยมาลืมเปิดเอ้า
เกือบลืมอยู่ได้นี่
เอาปิดคลิปให้แหน่ปิดคลิปให้แหน่
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวนายบ่มีสาระแหน่เด้อ <laughs> บ่าวนายสาระดีโอพี่น้อง